ก่อเกิดประโยชน์ให้เกิดแก่ตนและประโยชน์ผู้อื่น อันนี้จึงขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทีนี้ การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั้น ก็มาดูสิว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ พระองค์ ทรงตรัสเป็นโอวาทสุดท้ายไว้ ว่าจงดำรงชีวิตอยู่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดเธอทั้งหลาย ความไม่ประมาทนี้ จึงประกอบด้วยอัปปมาทธรรม อัปปมาทธรรมนั้น คือการละความประมาท อันเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ บุคคลผู้ใด ไม่มีอัปปมาทธรรมแล้ว ก็เป็นบุคคลที่ก้าวเข้าสู่ความประมาท ก้าวเข้าสู่ความหายนะ ทำให้ชีวิตนั้นเกิดความหายนะ เกิดความวิบัติ ทางกายวาจาใจขึ้น ทำอะไรก็ไม่สามารถตั้งตนชอบด้วยคุณงามความดี ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยบุญกุศล ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกเป็นแน่ ทีเนี้ย อัปปมาทธรรมเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่า ให้ละความประมาทเสีย ในการดำรงอยู่ อันเป็นหนทางแห่งบ่อเกิดแห่งความเป็นหายนะ เนี่ยเรามาดูสิว่าพระองค์บอกแล้ว ว่าอัปปมาทธรรมเนี่ย คือตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็มาดูว่าความไม่ประมาทนั้นจงเป็นผู้ไม่ประมาท4ประการ 1. จงละกายทุจริตเสีย 2. จงละวจีทุจริตเสีย 3. จงละมโนทุจริตเสีย 4. จงละความเห็นผิดเสีย เนี่ยท่านจึงบอกว่าให้ละกายทุจริตเสียกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตและความเห็นผิดนี้ บุคคลใดมีสี่อย่างนี้เกิดขึ้นภายในจิตในใจ มีอยู่ในชีวิตการเป็นอยู่ของตน บุคคลผู้นั้นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ประมาท ถ้าบุคคลใด ละกายทุจริต ไม่นำกายไปเบียดเบียนชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลผู้อื่น ชีวิตตนและชีวิตผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน ด้วยทางกายของตน ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคล ที่ละความทุจริตทางกาย ลงเสียแล้ว คือตั้งตนอยู่ชอบด้วยเป็นบุคคลผู้มีศีลมีธรรม นั้นน่ะพระพุทธเจ้า ท่านจึงบัญญัติว่า ให้มีศีลเป็นที่ตั้ง ศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการทำชีวิตของสัตว์ทั้งหลายให้ตกล่วงไป ทีนี้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่จะตกล่วงไป เพราะการกระทำทางกายของเรา เราจะไปตบไปตีรันฟันแทง ทำให้เขาได้เจ็บได้ปวด ก็ต้องอาศัยไม้อาศัยมือของเรานี่เอง ไปหยิบจับแตะต้องสัมผัส แช่งชักหักกระดูกเขา นั่นแหละเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นศีลแล้ว ไม่นำ วาจาของเราไปพูดประทุษร้าย ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นร้าวฉานแตกความสามัคคีกัน ไม่พูดโกหกพกเท็จ ไม่ไปพูดนินทาเพ้อเจ้อ พูดเสียดสี สิ่งไม่เกิดประโยชน์ไม่พูด สิ่งอันใดไม่ก่อเกิดเอื้ออำนวยให้เกิดศีลสมาธิปัญญา ไม่ก่อเกิดประโยชน์แก่ตนในฝ่ายของคุณงามความดี ก็ไม่นำไปพูดต่อเพื่อไม่ให้มันเกิดวจีกรรมเรียกว่าวจีทุจริตนั่นเองอันนี้ก็เป็นศีลข้อ4อีกประการหนึ่ง เนี่ยท่านจึงบอกละมโนทุจริตเป็นทางแห่งความประมาท บุคคลใด มีจิตเป็นอกุศล ท่านจึงบอก ให้พยายามตั้งสติ ระลึกรู้กายใจของตนอยู่เนืองๆเอาสติมารู้กายรู้ใจของตนร่างกายเคลื่อนไหวรู้จิตใจนึกคิดอะไรรู้ ตามรู้จิตตามรู้ใจของตนมันคิดเป็นบุญคิดเป็นบาปคิดดีคิดชั่ว คิดอยากจะทำร้ายสัตว์คิดอยากได้ทรัพย์คนอื่นเป็นของตน คิดอยากจะแย่งผัวเมียสามีภรรยาคนอื่นยุยงให้คนอื่นเขาผิดกัน หรือว่า โกหกพกเท็จหรือว่าคิดอยากจะดื่มน้ำเมาดื่มสุราสารเสพติดอะไรก็ว่าไป เมื่อจิตใจมันแฝงมันคิดไปอย่างนั้น บุคคลผู้ไม่เคยฝึกสติ บุคคลผู้ไม่เคยดูจิตดูใจของตนเลย ก็จะประมาทขาดสติไปกับความคิด จึงเรียกว่า โดยปกติแล้ว ถ้าไม่ฝึกจิตฝึกใจ จิตใจก็ไหลไปกับตามสัญญาอารมณ์ความปรุงความแต่งทั้งหมด ปรุงดีก็ได้ปรุงชั่วก็ได้ ปรุงสุขก็ได้ปรุงทุกข์ก็ได้ ท่านจึงบอกให้มารักษาจิตรักษาใจ จิตใจนี่แหละเป็นบ่อเกิดของกรรมอันดับแรก เมื่อจิตใจคิดเป็นบุญกายมันก็จะทำบุญด้วย วาจาก็จะพูดออกมาดีด้วย ถ้าจิตใจมันคิดเป็นบาปเป็นอกุศลคิดจะเบียดเบียนผู้อื่น กายมันก็จะไปเบียดเบียนด้วยทางกาย วาจาก็เบียดเบียนผู้อื่นทางวาจา ถ้าใจดีเสียแล้วทุกอย่างดีหมดท่านว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพยายามรักษาจิตรักษาใจของเราไว้ ถ้าไม่รู้วิธีรักษา ก็พยายามเอาสติรู้กายรู้ใจ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก รู้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ตามรู้ตามดูจิต ว่าจิตมันคิดอะไรในแต่ละวันแต่ละวัน เห็นความคิดมันผุดขึ้น แล้วเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นนั้นดูเข้าไป ว่าจิตใจเวลาเนี้ยมันคิดเป็นบุญหรือคิดเป็นบาป มันคิด เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นหรือมันคิดให้ผิดศีลผิดธรรมไหม ถ้าดูรู้อย่างนั้นแล้วก็รู้ทันพอรู้ทันเสร็จปุ๊บเตือนมันบอกมันสอนมัน มันก็จะได้ไม่ไปทำผิด ผิดศีลผิดธรรมอีก ไอ้ความชั่วที่เกิดภายในจิตใจก็จะระงับดับลงไม่ส่งทอดมายังกาย จึงเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าจิตดีกายวาจาก็ทำดี ถ้าจิตไม่ดีแล้วมโนกรรมอันเป็นอกุศล วาจาก็พูดชั่วพูดเลว พูดเสียดสีเสียดแทงให้คนได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจทางวาจา ปากอันเนี้ยนำมาพูด ให้คนถูกกันก็ได้ นำมาพูดให้คนผิดกันก็ได้ พูดให้คนน่าฟังก็ได้พูดให้คนไม่น่าฟังก็ได้ ปากอันเดียววาจาอันเดียวเนี้ยกินทั้งพริกทั้งเกลือทั้งน้ำตาล ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานทั้งมัน จะนำมาสวดมนต์ก็ได้ นำมาสาธุก็ได้นำไปแช่งชักหักกระดูกคนก็ได้ มาพูดให้คนรักก็ได้ มาพูดให้คนเกลียดก็ได้ เห็นไหมก็ปากอันเดียววาจาอันเดียวนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วนะเราต้องมาดูว่าการละมโนทุจริตเนี่ยคือจิตใจอันเป็นบาปเป็นกรรมอกุศลเนี่ย ละยังไง เรามีหน้าที่ตามดู มีหน้าที่ตามรู้ พินิจพิจารณารู้เท่าเอาทัน ถ้าไม่รู้เท่ามันก็เอามันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นต้องฝึกจิตฝึกใจ รู้จักดูจิตดูใจ ทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง ด้วยการมีพุทโธธัมโมสังโฆยุบหนอพองหนอสัมมาละหังก็ได้ รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ได้ เคลื่อนไหวร่างกายนั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดในแต่ละวันก็มีสติตามรู้ร่างกายเคลื่อนไหวก็ได้ ความคิดมันจะได้ไม่ไหลออกไปรักไปโลภไปโกรธไปหลง ถ้ามันรักก็ รู้ถ้ามันโกรธก็รู้ ถ้ามันหลงก็รู้นะเห็นไหม มีเสียงมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจ ก็รู้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดอารมณ์เฉยๆขึ้นก็รู้อันนี้ท่านจะว่าตามรู้จิต ว่ามันจะเกิดอารมณ์อะไรไหม มันจะมากระทบกายใจของเรา อันนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ดำรงชีวิตจิตใจอยู่เนี่ย ทั้งกายทั้งใจเนี่ยไม่ประมาท ทีเนี้ยความไม่ประมาทข้อที่สี่ท่านบอกให้ละความเห็นผิดอะไรล่ะคือความเห็นผิดของเรา อุปมาง่ายๆเลย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเป็นพระวาจาสุดท้าย <coughs> ตรัสเป็นพระวาจาสุดท้ายก่อนเสด็จดับขันปรินิพพาน ว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยง ท่านทั้งหลาย มันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดเห็นไหมแม้แต่พระองค์ก็ยังต้องตายพูดตามภาษาชาวบ้านของเรานี่แหละตามความเข้าใจ ว่าแม้พระองค์ก็ยังจะต้องตาย พระองค์ก็หลีกลี้หนีไม่พ้น ขนาดพระองค์เป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งหมดเลย นะพระองค์ก็ยังหนีความตายไม่พ้นหนีพญามัจจุราชไม่พ้น เนี่ย ทีเนี้ยพระองค์จึงเตือนเราไว้อย่าให้เราหลงผิด อย่าทำความประมาทนะในชีวิตที่เหลืออยู่นี้แม้ตถาคตก็ยังหนีไม่พ้นพญามัจจุราช คือความตาย ถ้าพวกเธอท่านทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ด้วยความประมาทความหายนะ จะมาเยือนพวกเธอ อันทีเนี้ยละความเห็นผิด ยกตัวอย่างเช่น การที่บางคนเนี่ยคิดว่าร่างกายเนี้ยเป็นของเรา คิดว่าอายุเนี้ย จะยืนยาวนาน คิดว่าการเวลาจะทำคุณงามความดี เข้าวัดทำบุญทำทานรักษาศีลฟังธรรม เจริญจิตตภาวนาเนี่ยเหลืออีกมาก ค่อยทำวันหน้าก็ได้ค่อยทำวันหลังก็ได้เถอะ ฉันยังไม่แก่ จึงยังไม่สมควรที่จะเข้าวัดสวดมนต์ฟังธรรมหรอก ตอนเป็นเด็กก็บอกว่าเป็นเด็กอยู่ ยังไม่เข้าหรอกไปห่วงเล่นห่วงสนุกสนาน เป็นสาวมาก็ห่วงสนุกสนานกับเพื่อนฝูง ในความเป็นวัยรุ่น หลงไปกับกระแสของโลกต่อมาก็หลงไปกับน้ำสุราเมลัยน้ำมึนน้ำเมาแต่งตัวแต่งกายปนเปื้อตน หลงไปกับนักเลงสุรานักเลงเที่ยวกลางคืนไปอันนั้นเป็นทางหายนะทั้งหมดเลยเห็นผิด เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอมีอายุมาปุ๊บก็มีลูกมีเต้าก็บอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโตแล้วเดี๋ยวถึงจะเข้าวัด พอเลี้ยงลูกเต้าโตก็ส่งลูกเรียน หาเช้ากินค่ำงกงกเงิบเงิบเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดเอว ต่อมาพอลูกเรียนจบปุ๊บ ก็เริ่มเจ็บแข้งปวดขาเพราะว่าทำมาหากินมานานเลี้ยงลูกส่งลูกเรียน เขาชวนเข้าวัดอีกก็บอกโอ๊ยฉันเจ็บแข้งปวดขาเข้าวัดไม่ได้แล้วนั่นความเห็นผิดมันเริ่มตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าตอนแก่ถึงจะเข้าวัดทำบุญ ให้พร้อมก่อนถึงจะเข้าวัดทำบุญให้ทานฟังธรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งความประมาทไว้ตั้งแต่ต้นแล้วความหายนะก็เลยมาเยือนอันนี้แหละความหายนะไม่มีใครแช่งใครได้หรอก เราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่นำความหายนะสู่กายวาจาใจของเราเอง เพราะนั้นเราก็ต้องเอายกความหายนะออกจากกายใจของเรา ด้วยการตั้งตนด้วยความไม่ประมาท ตามธรรมคำสอนของพระตถาคต เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นของมันเอง มันมีเหตุคือความประมาทผลแห่งความประมาทก็ตามมาคือความหายนะ ทีเนี้ยเมื่อแก่มาแล้วเข้าไม่ได้อ้างเจ็บแข้งปวดขา ต่อมาก็อ้างตาฝ้าตาฟางนั่งลำบากสวดมนต์ไม่ได้มองหนังสือไม่เห็นท้ายที่สุดก็มีความตายเป็นที่ไป ต้องพบเจอกับพญามัจจุราชคนไม่เคยฝึกจิตไม่เคยฝึกใจเลยทีนี้ เวลาจะตายก็นอนพะงาบพะเงย สาวมือหาลูกหาหลานหาผัวหาเมีย อยากเห็นลูกคนโตอยากเห็นลูกคนเล็กพร้อมหน้าพร้อมตาจับไม้จับมือ ลูกเต้าก็มาร้องห่มร้องไห้ มากอดพ่อกอดแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใส่สร้อยแขนแหวนกำไลให้ก่อนตาย ที่ไร่ที่นาสาโทแบ่งคนนั้นคนนี้หรือยังแม่ขอตรงนั้นตรงนี้ก็มาพูดกัน ท้ายที่สุดจิตของคนตายก็ไม่ไปสู่สุคติได้ เพราะว่าตอนเป็นก็ไม่เคยระลึกนึกถึงบุญกุศลคุณงามความดีนี่มันดำเนินชีวิตด้วยความประมาททั้งชีวิตนี่ เนี่ยพอมาถึงวันจะตาย ก็ยังประมาทในดวงจิตสุดท้ายก่อนจะแตกดับอีกโอ้น่าเวทนาเนาะชีวิตของคน เนี่ยเพราะฉะนั้นขอเตือนบรรดาลูกหญิงลูกชายลูกแก้วลูกขวัญไว้ เราท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นผู้มีบุญมีวาสนามีบารมีแล้ว ที่ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำวัดเช้าทำวัดเย็น เราก็เอาบท นี้แหละสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มาเตือนตัวเองตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็เตือนตนอยู่ตลอดระหว่างวันก็มีสติระลึกรู้กายใจของตนอย่าประมาทเหมือนกับ ข้อที่อุปมานำมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ ว่าก่อนตายก็ต้องถามหาแต่ลูกแต่ผัวสามีภรรยาไร่นาสาโท เนี่ยเห็นไหมประมาทก็ประมาทจนถึงวันตายโอ้น่าสมเพชเวทนาชีวิตของคน มันเกิดมาหลงตลอดชีวิตแล้วจะตายก็ยังมาหลงกับของเก่าๆค้ำค่าคลึกคลึกคล้ำคล้ำอยู่นี้ เป็นสมบัติของโลก ไม่มีใครถ่ายถอนนำไปสู่ภพหน้าเบื้องหน้าได้เลยนะมันเป็นสมบัติของโลกก็ทิ้งให้โลกเกิดมาก็กำมือมาเป็นสัญลักษณ์ว่าเกิดมาด้วยกรรมอยู่แล้ว คือกรรมดีกับกรรมชั่วเอาบุญเอาบาปมาเอาสุขเอาทุกข์มาใส่กำมือเนี้ย เวลาตายก็แบมือออกส่งให้เห็นว่าของที่หามาตลอดชีวิตเนี้ยไม่สามารถเอาติดมือไปได้สักอย่างเลย นะแม้แต่ทองเลี่ยมฟันเผาแล้วก็เหลือในขี้เถ้าตอนเช้าตอนเก็บอัฐิเก็บกระดูกเห็นไหม เพราะนั้นแหละเราท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม บุคคลใดที่หลงว่าชีวิตเนี้ยสังขารเนี้ยร่างกายเนี้ยเป็นของเรา ทำบุญตอนไหนก็ได้ทำทานตอนไหนก็ได้อย่าเพิ่งทำเลยอายุยังน้อยอยู่เดี๋ยวจะตายเร็วอ้าวถ้ามันตายด้วยบุญด้วยบาปด้วยอายุน้อยเนี่ยก็ยังดีสิแต่ถ้าปล่อยให้มันเฒ่าสแลแก่ชราค่ำค่าไปแล้ว แต่หาบุญหาบาปหากุศลคุณงามความดีอันเป็นกุศลเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีในศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เลย ก็ไม่สมควรรอให้มันแก่หรอก ก็สมควรตายไปด้วยบุญกุศลคุณงามความดีเป็นหนุ่มเป็นสาวไปด้วยซ้ำเห็นไหมล่ะเพราะมันเป็นการสิ้นภพจบชาติบุคคลผู้มีสติศีลสมาธิปัญญา คือบุคคลรู้ถูกรู้ต้องตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยละความเห็นผิดนะใครที่ยังว่าชีวิตเนี่ยต้องอายุยืนชีวิตเนี่ยเหลืออีกยาวนาน บุญค่อยทำวันไหนก็ได้ทานค่อยทำวันไหนก็ได้ อายุของฉันยังหนุ่มยังน้อยอยู่เดี๋ยวค่อยทำ เด็กตายในท้องยังไม่เกิดมาเยอะก็มี เด็กเกิดมา2 ขวบ 3 ขวบ 10 ขวบตายก็มี พ่อแม่ตาย ก่อนลูกก่อนเต้าก็มี ลูกเต้า ทุกวันเนี่ยกินเหล้าเมายาสามเลเทเมาขับรถซิ่งขับรถแว้นตามถนนหนทาง ตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มีเยอะมากมาย ลงเห็นในข่าวแต่ละวันแต่ละวัน เพราะนั้นจงอย่าประมาทนะ ว่าคนเราจะต้องตายตอนแก่ตอนชราอย่างเดียว หนุ่มสาวก็ตายได้ เด็กๆหนุ่มๆก็ตายได้ นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดก็ตายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความประมาทในข้อที่สี่ท่านจึงบอกละความเห็นผิดเสีย เห็นผิดว่าเราจะยังไม่ตายง่ายเห็นผิดว่าเราจะอายุมั่นขวัญยืนเห็นผิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เห็นผิดว่าบุญทานการกุศลทำเวลาไหนก็ได้ เห็นผิดว่าเราจะไม่ตายด้วยอาการนั้นอาการนี้อย่าประมาทเลยเราท่านทั้งหลาย ทีเนี้ย เมื่อเราทำความไม่ประมาทสี่อย่างเนี้ยละความประมาทสี่อย่างเนี้ยออกจากจิตจากใจของเราอยู่เนืองๆเนืองๆเตือนตัวเองทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเตือนตนว่า